รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้นะคะ เชิญติดตามรับชมข่าวค่ะ
ผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณจัดประชุมพร้อมทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรเรียกทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับป่าไม้ ประชุมทวงคืนป่าไม้ห้าอำเภอชายแดน ระบุหากเป็นผู้มีอิทธิพลครอบครองถูกดำเนินคดีด้วย โรงเรียนอิสลามศึกษาจัดกิจกรรมละศีลอดให้กับนักเรียนเพื่อส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา
ผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณจัดประชุมพร้อมทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ค่ะ
ที่ทำการชุมชนบัวคูณ เขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ศูนย์สุขภาพโรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณ ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือน พร้อมการประชุมเดือนกรกฎาคม โดยมีนางมาลัยเอื้องอ้าย ประธานชุมชนบัวคูณ และนายระยองศรีพุ่ม ประธานชมรมผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณ นำผู้สูงอายุในชุมชน ร่วมกันจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ พร้อมให้ความรู้ และแนะนำในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ และร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนกรกฎาคม เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพ ให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคมและจิตใจโดยกิจกรรมในช่วงเช้าวันนี้ ได้มีการตรวจวัดความดันโลหิตสูง กิจกรรมนันทนาการร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับต่อไป และช่วงท้ายจึงเป็นการรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน
ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรเรียกทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะกับป่าไม้ประชุมทวงคืนป่าไม้ห้าอำเภอชายแดนระบุว่าหากเป็นผู้ที่มีอิทธิพลครอบครองนั้นก็จะถูกดำเนินคดีด้วยค่ะ
ที่ห้องประชุมหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากพลตรีคู่ชีพเลิศหงิมผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรได้เป็นประธานในการประชุมการแก้ไขปัญหาการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนของจังหวัดตากโดยมีหัวหน้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้อาทิทหารกองกำลังนเรศวรเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่อำเภอแม่สอดหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่สามสิบห้าอำเภอแม่สอดตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสี่จังหวัดตากฝ่ายปกครองตำรวจภูธรและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่ดูแลป่าอุทยานป่าสงวนแห่งชาติและทุ่งเลี้ยงสัตว์ที่สาธารณะโดยพลตรีคู่ชีพกล่าวในที่ประชุมให้ทุกหน่วยงานไปตรวจสอบพื้นที่ป่าที่ถูกบุกรุกในพื้นที่อำเภอแม่สอดอำเภออุ้มผางอำเภอพบพระอำเภอท่าสองยางและอำเภอแม่ระมาดเพื่อมาดูว่ามีการครอบครองอย่างไรและเป็นเกษตรกรจริงหรือผู้ที่มีปัญหาเรื่องที่ทำกินหรือไม่ซึ่งในที่ประชุมได้กล่าวถึงปัญหาป่าที่ถูกบุกรุกค่อนข้างรุนแรงผ่านมาโดยมีสาเหตุมาจากการบุกรุกการตัดไม้และบรรดาร้านค้าไม้จำหน่ายไม้เป็นปัจจัยพลตรีคู่ชีพกล่าวว่าให้เจ้าหน้าที่ไปสำรวจเอารายชื่อและพื้นที่บุกรุกผืนป่ามาทุกรายในพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนโดยจะเอามาพิจารณาว่ามีผู้บุกกี่รายและใครบ้างมีพื้นที่เท่าใดและมีความเดือดร้อนยากจนอย่างไรจากนั้นจะนำสู่ที่ประชุมเพื่อพิจารณาหากพบว่ามีผู้มีอิทธิพลเข้าไปครอบครองพื้นที่จะถูกดำเนินคดีทั้งนี้เพื่อคืนพื้นที่ให้มากที่สุด
โรงเรียนอิสลามศึกษาจัดกิจกรรมละศีลอดให้กับนักเรียนเพื่อที่จะได้ส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนาค่ะ
หลังมีประกาศให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมทั่วประเทศดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่หนึ่งเดือนรอมฎอนประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า โดยให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมทั่วประเทศดูดวงจันทร์ในคืนของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลาหลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าและหลังมีผู้พบเห็นดวงจันทร์ในวันดังกล่าวทางนายอาซิส พิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรีจึงได้ประกาศให้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นวันแรกของเดือนรอมฎอนของการถือศีลอดซึ่งทางคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองร่วมกับคณะกรรมการบริหารโรงเรียนและคณะครูนักเรียนโดยการนำของนายสมศักดิ์จิตจำนงผู้อำนวยการโรงเรียนอิสลามศึกษาและนายชิดขันแก้วประธานชุมชนอิสลามจัดกิจกรรมละศีลอดให้กับเด็กนักเรียนหลังกิจกรรมละศีลอดจะเป็นการร่วมละหมาดร่วมกัน การถือศีลอดรอมฎอนเป็นเดือนที่จูงใจให้ผู้ศรัทธาทำความดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดือนอื่นๆ และเป็นเดือนแห่งการฝึกตน อดอาหาร และน้ำดื่มในช่วงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกดิน รวมทั้งอดทนต่อสิ่งรอบตัว หยุดทำความชั่ว และออกห่างจากสิ่งที่คน ที่จะชักนำเราไปสู่การฝ่าฝืนคำสั่งของพระเจ้า ไม่ว่าจะโดยประสาทสัมผัสใด ทั้งมือ เท้า ตา หู ปาก ถือได้ว่ารอมฎอนเป็นเดือนแห่งการอบรมจิตใจ รวมทั้งจะได้รับรู้ความยากลำบากของคนที่ยากไร้ด้วย และเมื่อตกเย็น ผู้คนจะพากันออกมาจับจ่ายซื้อของตามตลาดที่เปิดขึ้นทั่วพื้นที่ ยิ่งในเดือนรอมฎอนนี้ จะมีอาหารทั้งคาวหวานหน้าตาแปลกๆ มาวางขายเป็นจำนวนมาก หลังละศีลอดในแต่ละวันหลังพระอาทิตย์ตก
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมผ่านทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอด และสามารถติดตามรับชมได้ทางเวลา แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และสุดท้าย ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สำหรับวันนี้ดิฉันนางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလ လားမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်မလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်မလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီးလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ทีนี้เราเรียนถึง กับข้าวหรือแกง เราก็จะถามว่ามีแกงไก่ไหม มีแกงไก่ไก่ไหมหรือ มีแกงหมูหรือเปล่า ก็ภาษาพม่า ไก่ ไก่ ภาษาพม่าพูดว่า เจ็ด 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 ภาษาไทยแปลว่าไก่ ถ้าเราบอกว่า หมู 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 ภาษาพม่าพูดว่าวัด วัด วัดแปลว่าหมู ทีนี้ใส่คำว่าเนื้อหมู นะ เนื้อเนื้อภาษาพม่าพูดว่าอัตตาอัตตา อัตตาอัตตา อัตตานะ ทีนี้เราอยากจะอยากจะถามว่าแกงไก่หรือเปล่าแกงมีแกงไก่ไหม ก็ภาษาพม่าพูดว่า แกงภาษาพม่าพูดว่าเฮน เฮน เฮน เฮนนะ อันนี้แกงหรือว่ากับข้าวก็ได้ภาษาพม่ามีคำเดียวว่าเฮนเฮน ก็ ถามว่ามี มีแกงไก่ ไหมภาษาพม่าพูดว่า เจตาเฮนชิลา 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 แล้วมี แล้วบอกแล้วอยากจะถามว่ามีแกงหมูไหม ก็ภาษาพม่าพูดว่า วตาเฮชิลาวตาเฮชิลา วตาเฮชิลา วตาเฮชิลา แล้วถามว่า <coughs> มีแกงส้มไหม มีแกงส้มไหม มีแกงส้มไหมภาษาพม่าบอกว่า ชินเยเฮนชิลา คำว่าชินเยแปลว่าแกงส้มนะ ถ้าแปลจากภาษาพม่าโดยตรงก็ ชินแปลว่าเปรี้ยว เยแปลว่าน้ำน้ำเปรี้ยวนะ ชินเยฮินชิลาแปลว่ามีแกงส้มไหม ชินเยฮินชิลาชินเยฮินชิลา แล้วถามว่ามีต้มจืดไหม มีต้มจืดไหม ภาษาพม่าพูดว่า คำว่าต้มจืดภาษาพม่าแปลว่าฮินโช ฮินโช ฮินโช ฮินแปลว่า แกง หรือว่ากับข้าวนะ โชนี่แปลว่าหวานโชแปลว่าหวาน คำว่าหวานแปลว่าภาษาพม่าแปลว่าโช โช ก็เลยบอกว่าฮินโช แปลว่าแกงหวานนะแต่ภาษาไทยก็ต้มจืด ฮินโชชิลาฮินโชชิลา แปลว่ามีแกงมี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 ต้มจืดไหมฮินโชชิลา แล้ว <clears throat> ระหว่างไทยกับระหว่างคนไทยกับคนพม่า ชอบ กิน ปลาระนะปลาระพม่าก็มี นะปลาระภาษาพม่า บอกว่า งปิเยงปิเยงปิเยแปลว่าปลาระ ถ้าเรากะปิเชเชนะ ถ้าเราบอกว่ากะปิเชเชก็ ภาษาพม่าพูดว่างปิงปิงปิที่นี้มีแสงคำว่าเย ถ้าเป็นปลาร้าก็แสงคำว่าเยคำสุดท้ายแปลว่าน้ำกะปิที่เป็นน้ำน้ำนะ ก็บอกว่างปิเยแปลว่าน้ำปลาร้างปิเยเราก็ถามว่ามีปลาร้าไหม ภาษาพม่าพูดว่างปิเยชิลา งปิเยชิลา งปิเยชิลา งปิเยชิลาแปลว่ามีปลาร้าไหม ก็ จะเอาแค่นี้ก่อน ครับตัวนี้ คนไทยไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนพม่าที่ ชอบ กินเช้าเช้าอาหารเช้าเช้าชอบกิน ว่า ข้าวผัด ข้าวผัดข้าวผัด ข้าวผัดภาษาพม่าพูดว่าทะเมนจอ ทะเมนจอ คำว่าทะเมนแปลว่าข้าว คำว่าจอภาษาไทยพูดว่าพัดนะ ก็เลยบอกว่าทะเมนจอ ข้าวผัดทะเมนจอ ทะเมนจอ ทะเมนจอแปลว่าข้าวผัด ถ้าเราอยากจะถามว่ามีข้าวผัดไหม มีข้าวผัดไหม ภาษาพม่าพูดว่าทะเมนจอชิลา ทะเมนจอชิลา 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 แล้วมี ที่พม่ามีอยู่อาหารประจำชาติด้วยบาง ภาษาไทยก็มีอยู่ ขนมเส้น ขนมเส้นหรือว่าน้ำงิ้วในภาษาเหนือน้ำงิ้ว ก็ภาษาพม่าพูดว่า ขนมจีนขนมจีนภาษาไทยมีอยู่ ขนมจีนหรือว่าน้ำงิ้ว ก็ภาษาพม่าพูดว่าโมเฮงคา โมเฮงคา ที่พม่ามีอยู่เช้าเช้า ขายโมเฮงคาทุกที่ทุกเวลาทุกที่นะ ชอบมักจะชอบกินเช้าเช้า ว่าโมเฮงคาโมเฮงคา โมเฮงคานะ คำว่าโมแปลว่าขนม เฮงคานี้แปลว่า เป็นน้ำเปล่าๆที่ มีอยู่เครื่องปรุงข้างใน เขาเรียกว่า คล้ายๆต้มจืดนะแต่เครื่องปรุงข้างในมันมีมีโมเฮงคามัน น้ำโมเฮงคามันมีมีอยู่เยอะปลา ปลาก็มี หอมแดงก็มี ก็เลยบอกว่าโมเฮงคานะ โมเฮงคาโมเฮงคาถ้าเรา อยากจะถามว่า มีข้าวผัดไหมก็ทะเมนโจศิลาทะเมนโจศิลาทะเมนโจศิลา แล้วมีถามว่า คำว่าขนมจีนมีขนมจีนไหม มีขนมจีนไหม ภาษาพม่าพูดว่าโมเฮงคาศิลา โมเฮงคาศิลาโมเฮงคาศิลา ถ้าแปลจากภาษาพม่าโดยตรงเป็นภาษาไทยก็ คำว่ามีนี้อยู่คำสุดท้ายแต่ภาษาไทยคำว่ามีอยู่คำหน้าอยู่ข้างหน้านะ ขนมมีขนมจีนไหมภาษาพม่าพูดว่าโมเฮงคาศิลา โมเฮงคาศิลา โมเฮงคาศิลา
တဲ့ချစ်တဲ့ချစ်တဲ့ပြောလိုက်ပြစေကွာ လေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာ လွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြဲတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင် နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချင်နေပြီးရင် နေတိုင်း တွေ့ချင်တယ်
ประกาศ สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เทศกิจนครแม่สอด ตามที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เทศกิจแม่สอด มีนโยบายจัดระเบียบจราจร ในเขตเทศบาลนครแม่สอด จึงใคร่ขอความร่วมมือ ผู้ประกอบการร้านค้า ผู้อยู่อาศัยบริเวณ ริมถนนสาธารณะ ห้ามนำสินค้า สิ่งของ โต๊ะ เก้าอี้ กระถาง ต้นไม้ ป้ายโฆษณา มาวางบนทางเท้า และบนทางสาธารณะ
ประกาศสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน สำนักงานประกันสังคมขยายความคุ้มครองกรณีผู้ปลูกถ่ายอวัยวะ ห้า รายการ เช่น การผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจ ปอด ตับ ตับอ่อน และการปลูกถ่ายอวัยวะพร้อมกัน ได้แก่หัวใจและปอด หัวใจและตับ ตับและไต ตับอ่อนและไต มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดตาก หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลนครแม่สอด โดยเทศบาลนครแม่สอด โดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้รับสนับสนุนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้บริการกลุ่มเป้าหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย สอง ผู้ที่มีโรคเรื้อรังดังนี้ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระหว่างการรับเคมีบำบัด และโรคเบาหวาน สาม บุคคลที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สี่ หญิงที่มีครรภ์อายุ สี่ เดือนขึ้นไป ห้า ผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือดัชนีมวลกายตั้งแต่ สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร หก ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ เจ็ด เด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี แปด ผู้ป่วยทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการ คลินิกชุมชนอบอุ่นจึงขอแจ้งให้กลุ่มเป้าหมายทั้ง แปด ข้อข้างต้น สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ในวันราชการเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด ตรงข้ามสำนักงานที่ดินอำเภอแม่สอด ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สอดจัดตั้งศูนย์บริการลูกค้า พี อี เอ Shop ในห้างเทสโก้โลตัสเอ็กซ์ตร้าสาขาแม่สอด เพื่อความสะดวกในการจ่ายค่าไฟฟ้าให้แก่ประชาชนอำเภอแม่สอด เพื่อเพิ่มศักยภาพในการให้บริการสู่มาตรฐานสากล และเตรียมความพร้อมสู่ เอ อี ซี รองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจอำเภอแม่สอด และการเปิดพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอแม่สอดโดยเริ่มให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ
ข่าวประชาสัมพันธ์ ศาลจังหวัดแม่สอดขอเชิญชวนนักเรียน นิสิต นักศึกษา และผู้มีอรรถคดี กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา เข้าร่วมกิจกรรม สัปดาห์ร่วมใจ ไกล่เกลี่ยและสมานฉันท์ ตามโครงการ ร่วมใจไกล่เกลี่ย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ศาลจังหวัดแม่สอดโดยในงานมีกิจกรรมมากมาย ทั้งให้คำปรึกษาข้อกฎหมาย ไกล่เกลี่ย และประนอมข้อพิพาทคดีกองทุนนิทรรศการให้ความรู้ และมีของที่ระลึก มอบให้แก่ผู้เข้าร่วมงานมากมาย ข่าวประชาสัมพันธ์ สโมสรฟุตบอลนครแม่สอด รับสมัครนักฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี เพื่อเตรียมทีมในการแข่งขันกีฬานักเรียน เพื่อแข่งขันระดับจังหวัดในเดือนสิงหาคม นักเรียนที่อยู่ในอำเภอแม่สอด หรืออำเภอใกล้เคียง สนใจจะร่วมทีมนครแม่สอด ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สาม แปด ศูนย์ สอง สี่ เก้า พี่ตั้ม คุณสมบัติต้องเป็นนักเรียนนักศึกษาในเขตจังหวัดตาก ถ้าฝีเท้าดีมีวินัย ก็จะได้ขึ้นชุดใหญ่ของทีมนครแม่สอด เพื่อแข่งขันรายการไทยคัพไพรส์มินิสเตอร์ กีฬาแห่งชาติ จะเริ่มฝึกซ้อมหลังจบบอลลูกทุ่งพัฒนา
โรคมือเท้าปากเป็นโรคที่พบได้บ่อย พบได้ตลอดทั้งปี มากที่สุดในฤดูฝน เกิดจากการติดเชื้อไวรัสในกลุ่มเอนเทอโรไวรัส ติดต่อจากการสัมผัส สารคัดหลั่งของผู้ป่วย เช่น น้ำมูก น้ำลาย เสมหะ อุจจาระ จากการรายงานสถานการณ์ข้อมูลเฝ้าระวังโรคมือเท้าปากจากทุกจังหวัดในประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบผู้ป่วยทั้งสิ้น สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม ราย เสียชีวิต สี่ ราย และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรายงานโรคมือเท้าปากจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบห้า ราย ยังไม่พบผู้เสียชีวิต โดยกลุ่มที่พบส่วนใหญ่คือเด็กเล็กอายุช่วง หนึ่งถึงสาม ปี ซึ่งพบได้มากในศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาล และยังพบการระบาดอย่างต่อเนื่องในทุกจังหวัดของประเทศไทย ทั้งโรคนี้หากผู้ป่วยมีภาวะแทรกซ้อนทางสมอง มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว เทศบาลนครแม่สอดโดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีความห่วงใย จึงใคร่ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรคมือเท้าปากให้ทุกท่านทราบ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการป้องกันการเกิดโรคในบุตรหลานและตัวท่านเอง เพื่อป้องกันการเสียชีวิตและการแพร่ระบาดของโรคในเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม จึงจำเป็นต้องมีการดำเนินมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเข้มข้น ในสถานศึกษา ศูนย์เด็กเล็ก และสถานที่สาธารณะ ซึ่งมักเป็นแหล่งแพร่กระจายของโรค ให้มีการเตรียมความพร้อมป้องกันและควบคุมโรคตามแนวทางอย่างถูกต้อง การป้องกันโรคมือเท้าปาก โรคนี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกัน แต่ป้องกันได้โดยการรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลที่ดี เช่น การล้างมือด้วยน้ำและสบู่เป็นประจำหลังการขับถ่าย หรือเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็ก และก่อนรับประทานอาหาร หรือป้อนอาหารเด็ก รวมถึงการไม่คลุกคลีใกล้ชิดใช้ภาชนะ หรือใช้ของร่วมกับผู้ป่วย รวมกับการรักษาความสะอาดทั่วๆไป การจัดการสิ่งแวดล้อม เช่น ห้องน้ำ ห้องส้วม ห้องครัวให้ถูกสุขลักษณะ หากพบว่าบุตรหลานของตนมีอาการป่วย ควรแยกเด็กที่ป่วยเพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังเด็กคนอื่น และควรพาเด็กไปพบแพทย์ และหยุดรักษาตัวที่บ้านประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน จนกว่าจะหายเป็นปกติ ระหว่างนี้ควรสังเกตอาการที่ผิดปกติที่อาจเกิดขึ้น แต่หากเด็กมีอาการแทรกซ้อน เช่น ไข้สูง ซึม อาเจียน หอบ เป็นต้น ต้องรีบพาไปพบแพทย์ทันที ไม่ควรให้เด็กไปสถานที่แออัด เช่น สนามเด็กเล่น สระว่ายน้ำ ตลาด และห้างสรรพสินค้า ควรอยู่ในที่ที่มีการระบายถ่ายเทอากาศได้ดี ให้ระมัดระวังการไอจามรดกัน และผู้เลี้ยงเด็กต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง หลังสัมผัสน้ำมูกน้ำลาย หรืออุจจาระเด็กป่วย หากมีเด็กป่วยในโรงเรียน หรือสถานรับเลี้ยงเด็กควรทำอย่างไร หนึ่ง แจ้งการแพร่ระบาดไปหน่วยงานบริการสาธารณสุขในพื้นที่ สอง เผยแพร่คำแนะนำเรื่องโรคมือเท้าปากแก่ผู้ปกครองและเด็กนักเรียน สาม เฝ้าระวังเด็กทุกคน หากพบคนใดที่มีอาการโรคมือเท้าปาก ต้องรีบแยกออก และให้หยุดเรียน เจ็ดถึงสิบ วัน หรือจนกว่าจะหายป่วย เพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังเด็กคนอื่น สี่ ควรพาเด็กป่วยไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาโดยเร็ว และดูแลอย่างใกล้ชิด ห้า พิจารณาปิดชั้นเรียนที่มีเด็กป่วยมากกว่าสองราย หากมีเด็กป่วยกระจายในหลายชั้นเรียน แนะนำให้ปิดโรงเรียนเป็นเวลา ห้า วัน พร้อมทำความสะอาด หก ทำความสะอาดสถานที่เพื่อฆ่าเชื้อโรคบริเวณห้องน้ำ ห้องส้วม ครัว โรงอาหาร บริเวณที่เด็กเล่น สนามเด็กเล่น โดยการใช้สารละลายเจือจางของน้ำยาฟอกขาว ยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร หรือน้ำยาทำความสะอาดที่ใช้ตามบ้านเรือน แล้วเช็ดล้างด้วยน้ำสะอาด เจ็ด ทำความสะอาดของเล่นเครื่องใช้ของเด็กเล่น ด้วยการซักล้างแล้วผึ่งแดดให้แห้ง